ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เชลซีกำลังต่อสู้กับความพยายามรั้งตัวอันโตนิโอ รือดิเกอร์กองหลังทีมชาติเยอรมันไว้กับทีมต่อไป โดยถึงตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าเรื่องสัญญาใหม่เลย ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬารับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ สามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ หลังจากที่เซนเตอร์แบ็กชาวเยอรมันกลายเป็นคนสำคัญนับตั้งแต่โธมัส ทูเคิ่ลเข้ามาคุมทีม โดยสิงห์บลูกำลังเผชิญหน้ากับโอกาสที่อาจจะต้องเสียรือดิเกอร์ไปแบบไม่ได้อะไรเลย กับสัญญาที่จะสิ้นสุดลงในปีหน้า จนถึงขณะนี้ยังไม่มีการตกลงกันระหว่างนักเตะและสโมสรในเรื่องการขยายสัญญาใหม่ แถมยังไม่มีวี่แววที่เชื่อว่าใกล้จะเกิดขึ้นอีกด้วย กระนั้นรือดิเกอร์ยังมีสมาธิอย่างเต็มที่ในการช่วยให้เชลซีประสบความสำเร็จในซีซั่นนี้ และไม่ต้องการรีบร้อนที่จะต่อสัญญาใหม่ โดยเลือกที่จะโฟกัสกับผลงานในสนามมากกว่า สิงห์บลูเริ่มต้นซีซั่นนี้ได้อย่างสวยงาม โดยกำลังมองหาโอกาสคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกและพรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่ปี 2017 โดยรือดิเกอร์กระตือรือร้นที่จะแน่ใจว่าความไม่แน่นอนในอนาคตจะทำให้เขาไม่ไขว้เขว ยังคงต้องรอดูกันต่อไปว่าเชลซีจะมาพร้อมข้อเสนอที่ทำให้รือดิเกอร์พอใจหรือไม่ โดยที่ตอนนี้เขากำลังได้รับความสนใจจากทั้งเปแอสเช ยูเวนตุส เรอัลมาดริดและบาเยิร์นมิวนิก ชูลส์ กุนเด้กองหลังทีมชาติฝรั่งเศสของเซบียายังคงอยู่ในสายตาของเชลซี เพราะขึ้นอยู่กับอนาคตของอันโตนิโอ รือดิเกอร์ว่าจะตกลงต่อสัญญาใหม่หรือไม่ เดลี่สตาร์สื่ออังกฤษรายงานว่าเชลซียังไม่ละทิ้งโอกาสคว้าตัวกุนเด้กองหลังที่เล่นได้ทั้งเซนเตอร์แบ็กและแบ็กขวาของเซบียาแม้ในช่วงที่ผ่านมามีความพยายามอย่างมาก แต่ก็ไม่สามารถต่อรองราคาได้ เพราะต้นสังกัดในลาลิก้าต้องการค่าฉีกสัญญา 80 ล้านยูโร อันที่จริงและโธมัส ทูเคิ่ลเฮดโค้ชชาวเยอรมันของเชลซีมีตัวเลือกในแนวรับเป็นจำนวนมาก จึงไม่ได้รับผลกระทบสักเท่าไหร่กับการพลาดคว้าตัวกุนเด้ อย่างไรก็ตามหากการดำเนินการต่อสัญญาฉบับใหม่กับรือดิเกอร์มีอันล้มเหลว สิงโตน้ำเงินครามก็จะกลับมาไล่ล่ากองหลังทีมชาติฝรั่งเศสอีกครั้ง ทั้งนี้สัญญาของรือดิเกอร์ในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์กำลังจะสิ้นสุดลงหลังจบฤดูกาลนี้ โดยเชลซีเริ่มดำเนินการเจรจากับตัวแทนของเซนเตอร์แบ็กทีมชาติเยอรมนีไปแล้ว แต่ยังคงไม่มีความชัดเจนใดๆ เชลซีเต็งจ่าคว้าชูอาเมนี รายงานข่าวล่าสุดระบุว่าเชลซีนำหน้าแมนยูไนเต็ดในการเซ็นสัญญาออเรเลียน ชูอาเมนีมิดฟิลด์ทีมโมนาโกถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในแข้งมากพรสวรรค์ที่สุดของฝรั่งเศส ซึ่งมีข่าวลือเผยว่าเขาได้รับความสนใจจากสิงห์บลูกับแมนยูไนเต็ด จากการเปิดเผยของฟุตบอลลอนดอนเชลซีเป็นตัวเต็งคว้าลายเซ็นนักเตะรายนี้ เนื่องจากพอป็อกบาจะอยู่ค้าแข้งที่โอลด์แทรฟฟอร์ดต่อไป นั่นทำให้ทีมปีศาจแดงจะไม่ยื่นซื้อนักเตะ ยูไนเต็ดสนใจคว้าตัวออเรเลียน ชูอาเมนีมิดฟิลด์ทีมโมนาโกและเตรียมแย่งลายเซ็นแข้งวัย 21 ปีกับเชลซี เนื้อหาเผย มีรายงานว่าพอป็อกบาเปิดกว้างมากขึ้นในการต่อสัญญากับแมนยูไนเต็ดหลังการเสริมทัพในตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมา ยูไนเต็ดให้ความสนใจชูอาเมนี่แต่กับการที่ป็อกบาอยู่ค้าแข้งที่โอลด์แทรฟฟอร์ดต่อไปนั้น อาจทำให้เดอะบลูทางสะดวกในการดึงตัวกองกลางเลือดน้ำหอมรายนี้ โจโคยกย่องอิมแพคลูกากู โจโคอดีตสตาร์เชลซีรู้สึกว่าการเสริมนักเตะที่มีคุณภาพอย่างโรเมลู ลูกากูเข้ามาร่วมทีม จะช่วยให้เดอะบลูมีโอกาสรักษาแชมป์ยุโรปเอาไว้ แข้งทีมชาติเบลเยียมเริ่มต้นการค้าแข้งกับเชลซีได้อย่างยอดเยี่ยม โดยยิงประตูใส่อาร์เซนอลในแมตช์เดบิวต์พร้อมบวกอีก 2 ลูกในเกมพบแอสตันวิลล่า และล่าสุดทำประตูชัยช่วยพวกเราเอาชนะเซนิต 1-0 โคซึ่งได้ชมเกมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เมื่อคืนนี้ ประทับใจกับผลงานของลูกากู และให้สัมภาษณ์กับเดลี่มิเรอร์ว่าเขาอาจเป็นคนสำคัญ ช่วยให้เชลซีรักษาแชมป์ไว้ได้ เรากำลังพูดถึงดาวยิงที่ผ่านการพิสูจน์ฝีเท้ามาแล้ว เขาอายุ 28 ปี และกำลังอยู่ในจุดพีคโคกล่าว เขาคือนักเตะที่ครบเครื่อง ความรวดเร็วพละกำลัง เก่งลูกกลางอากาศ เป็นตัวจบสกอร์ มีทุกอย่าง เมื่อคุณเป็นแชมเปี้ยนแห่งยุโรป การจะรักษามงกุฎเอาไว้จำเป็นต้องมีนักเตะที่ดีที่สุด ต้องมีเดี๋ยวนี้ทันที ไม่ใช่สัปดาห์หน้าหรือว่าปีหน้า นี่คือช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับเขาในการแบกความรับผิดชอบ เขาจะช่วยมอบความพิเศษให้กับเชลซีสัก 4-5% ซึ่งอาจจะเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้พวกเขาเป็นแชมป์แชมเปี้ยนลีกอีกครั้ง โคอวยสิงห์ชั่วโมงนี้เบอร์หนึ่งปฐพี โดยฟอร์มอันจัดจ้านบวกขุมกำลังแกร่งทั่วแผ่น สอดส่องสายตาไปทั้งโลกลูกหนัง โคจึงกล้าพูดว่าณบัด now ไม่มีทีมไหนเจ๋งกว่าเชลซี อดีตต้นสังกัดของเขา เขาสมควรรู้สึกดี งานที่รับมอบหมายควรทำให้สำเร็จจนเป็นกิจวัตรศิษย์เก่าสิงห์บลูกล่าวผ่านเครือข่ายถ่ายทอดสด อาจจะผลงานเงียบไปกว่าที่เคยเป็น แต่ก็สะสางงานลุล่วง มันแสดงให้เห็นว่าทีมตอบสนองทูเคิลดีแค่ไหน เมื่อโค้ชลงแส้ม้าแข่งให้เร่งบท พวกเขาก็รวมพลังฝ่าฟันกันมาได้ เชลซีคือทีมที่มีสมดุลตัวผู้เล่นมากที่สุดของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ กับแมนยูไนเต็ดตำแหน่งกองกลางยังมีเครื่องหมายคำถาม แต่เชลซีแกร่งทุกจุด ขุมกำลังเชิงลึกก็เยี่ยม เป็นสโมสรที่ยอดเยี่ยมที่สุดแล้วชั่วโมงนี้ ด้านริโอ เฟอร์ดินานด์คู่วิเคราะห์ก็มองไปทางเดียวกัน ทั้งเสริมว่าความมั่นใจจากแชมเปี้ยนลีกคือกุญแจ พวกเขามีขุมกำลังใหญ่และแข็งแกร่งอย่างที่เราทราบกัน เพิ่งได้แชมป์แชมเปี้ยนลีกมาก็เสริมความมั่นใจ ทีมอื่นที่ดูพวกเขาคงคิดอยู่ในใจ ว้าวไอ้พวกนี้มันเอาจริง ก็มีช่วงผลงานแกว่งๆบ้าง แต่ทีมตอบข้อกังขาได้ทุกข้อที่เคาะประตูเข้ามา มันน่าทึ่งที่ได้เห็นการแปลงร่างทีมนี้ไปสู่โคตรขุมกำลัง พวกเขารับมือได้กับทุกสถานการณ์ที่ประดังเข้ามา แล้วเมื่อทำได้ก็ยิ่งฮึกเหิมขึ้นอีก เกมรับแน่นอนคือหัวใจของเชลซียุคทูเคิลเมื่อเก็บคลีนชีทได้ถึง 23 นัดจาก 36 เกม ในตำแหน่งบอส โจโคเชียร์ให้รุ่นน้องโรเมลู ลูกากูยิงต่อเนื่องจนคว้าตำแหน่งดาวซัลโวแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล 2022 หลังจากเริ่มนับหนึ่งแล้วในเกมชนะเซนิต 1-0 ก่อนบอลเคลียร์ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์กองหน้าวัย 28 ปีถูกสกายเบ็ดยกให้เป็นเต็ง3ร่วมที่จะคว้าตำแหน่งดาวซัลโวเท่ากับเลโอเนลเมสซี่ของปารีสแซงต์แชร์กแมงที่เรท 7-1 เป็นรองแค่เออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์แห่งดอร์ทมุนด์กับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ของไบเยิร์นมิวนิกเท่านั้น การย้ายร่วมงานเชลซีของลูกากูคำรบที่ 2 ถือเป็นการตามหากันจนเจอสักทีเพราะหมอนั่นพกเอาความครบเครื่องติดตัวมาด้วยโคดีกรี 3 แชมป์ลีกฐานะเชลซีพูดถึงสิทธิ์น้องราคา 97.5 ล้านปอนด์ ออกตัวไม่กลัวหน้าแตกผมคิดว่าเขาจะก้าวไปเป็นดาวซัลโวสูงสุดแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้ เมื่อก่อนลูกากูอาจจะยังไม่เนียบแต่ปัจจุบันจากวิธีการเล่นเป็นทีมที่ดีขึ้นแล้วจบสกอร์คมขึ้นเป็นเพชฌฆาตอย่างบอลที่ครอสมาเกมเมื่อคืนจะมีคนเดียวที่เป็นผู้ชนะโขกได้ซึ่งเขาก็แสดงให้เห็นว่าคือตัวพังตะข่ายคุณภาพ ด้านคู่วิจารณ์ริโอ เฟอร์ดินานด์ก็ประทับใจรอมที่ก้าวมาแบกแดนหน้าของสิงห์บลูโดยไร้ความกดดันเหมือนในอดีต หมอนั่นคือกระดูกสันหลังทีมไปแล้วตอนนี้สถานะคือยัดบอลให้มันไปเลย หากวันไหนเกมมีปัญหาในการหาจังหวะจบสกอร์เขาก็พิสูจน์ว่าขอเพียงโอกาสไม่กี่ครั้งที่มีทำสำเร็จเหมือนสั่งได้ เขาต้องการมันอยากแบกรับความรับผิดชอบและก็ตอบแทนความไว้วางใจตอนนี้คือคนโปรดของสแตมฟอร์ดบริดจ์ที่จะตัดสินผลชนะแก่ทีม เมื่อคุณมีใครสักคนในทีมที่ปักหลักแดนหน้าแบบนั้นมันถือเป็นความรู้สึกที่สวยงามปล่อยให้หมอนั่นทำหน้าที่ตัวเองเมื่อถึงเวลาผลลัพธ์ออกมาอีกทูเคิลทำให้ทีมนี้ยากรับมือในทีแรกปัจจุบันก็ติดอาวุธเพื่อพิชิตชัย ลูกากูกดไปแล้ว 14 ประตูในฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรยุโรปนับตั้งแต่ฤดูกาล 2019 ถึง 2020 เป็นรองแค่บรูโน่ แฟร์นันเดส เออร์ลิง ฮาแลนด์และโรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้เท่านั้น ดีเอโก้ มิลิโต้ตำนานกองหน้าอินเตอร์มิลานออกมาตำหนิโรเมลู ลูกากูหัวหอกทีมชาติเบลเยียมที่ผิดคำสัญญากับแฟนๆของงูใหญ่โดยการย้ายไปอยู่กับเชลซี ก่อนที่ลูกากูจะย้ายออกจากอินเตอร์ไปยังสิงห์บลูด้วยค่าตัว 97 ล้านปอนด์ในซัมเมอร์นี้เขาได้บอกกับแฟนๆของงูใหญ่ว่าตนไม่มีความตั้งใจที่จะย้ายออกจากสโมสร มีรายงานว่าทีแรกดาวยิงทีมชาติเบลเยียมบอกปัดข้อเสนอค่าเหนื่อย 165,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ของเชลซีเพื่ออยู่จนครบสัญญากับอินเตอร์ที่จะสิ้นสุดลงในปี 2024 กระนั้นดาวเตะวัย 28 ปีก็เปลี่ยนใจด้วยการร้องขอย้ายไปยังทีมแห่งลอนดอนตะวันตกในเดือนสิงหาคมซึ่งนั่นสร้างความผิดหวังให้แก่มิลิโต้เป็นอย่างมาก แม้ว่าอดีตกองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินาที่ทำไป 62 ประตูจาก 128 นัดที่ลงเล่นให้งูใหญ่จะไม่มีปัญหากับการที่ลูกากูตัดสินใจย้ายทีมออกไปแต่เขาก็ไม่พอใจกับการที่ไม่รักษาคำพูดของหัวหอกเบลเยียม ในการสัมภาษณ์กับกัสตาเดโลสปอร์ตมิลิโต้เผยว่ามีหนึ่งสิ่งที่คุณไม่ควรทำคือการให้คำมั่นสัญญาที่คุณไม่สามารถรักษามันได้ นักเตะอย่างเขาทุ่มเทอย่างมากนั่นทำให้เขาสามารถตัดสินใจไปที่อื่นได้แต่แฟนบอลผิดหวังเพราะคอมเมนต์เหล่านั้นนั่นแหละ รือดิเกอร์ให้สัมภาษณ์เก็บคลีนชีตอีกครั้งกับภารกิจป้องกันแชมป์ยุโรป โทนี่ รือดิเกอร์กลายเป็นอีกหนึ่งหัวใจสำคัญในการช่วยเชลซีเก็บคลีนชีตเกมยุโรปเมื่อคืนที่ผ่านมา โดยสิงห์บลูลงเล่นในฐานะทีมแชมป์เก่าและเริ่มต้นเส้นทางโดยการเปิดบ้านเฉือนเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก 1-0 แนวรับเยอรมนีกลายเป็นกำลังสำคัญในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กด้านซ้าย ภายใต้แผนการเล่น 3-4-3 ของโธมัส ทูเคิ่ลนับตั้งแต่ที่เฮดโค้ชเพื่อนร่วมชาติโยกเข้ามาคุมทีมในช่วงปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมา สถิติสำคัญที่โทนี่ฝากไว้ร่วมกับแผงหลังทีม คือการช่วยทีมเสียแค่ 2 ประตู จากการลงเล่นแชมเปี้ยนลีก 8 นัด การเข้าปะทะที่เด็ดขาด การใช้สปีดในการเล่นเกมรับ ตลอดจนแนวทางการเล่นที่เป็นตัวเองของรือดิเกอร์ นี่ถือเป็นจุดเด่นที่เจ้าตัวทำให้เห็นอยู่ตลอด เช่นเดียวกับการดันขึ้นเล่นแดนบนตามโอกาส ซึ่งหลาย ๆ ครั้งได้สร้างความปั่นป่วนในกรอบเขตโทษคู่แข่ง จังหวะลากบอลขึ้นเติมเกมบุกของเจ้าตัวในเกมกับเซนิต วิดที่จะเป็นหนึ่งในประตูสุดสวยในสแตมฟอร์ดบริดจ์และโมเมนต์ดังกล่าวได้สร้างบรรยากาศฮึกเหิมไปทั่วสนาม ในระหว่างที่ผลการแข่งขันยังคงที่สกอร์ 0-0 แต่หลังจากนั้นไม่นานโรเมลู ลูกากูก็มาทำประตูได้อีกครั้งจากจังหวะขึ้นโขกเอาชนะแข้งทีมแชมป์ลีกรัสเซีย โดยหลังจบเกมรือดิเกอร์ได้สะท้อนให้เห็นถึงภาพรวมของการทำงานหนักกับอีกหนึ่งเกมที่ยากลำบาก เป็นอีกหนึ่งเกมที่หากคุณไม่สามารถทำประตูขึ้นนำได้เร็ว มันก็จะเป็นเกมที่ยากทันที แต่เราสู้ไม่หยุด เกมรับวัย 28 ปีเกริ่น ความน่ากลัวของพวกเขาเรื่องเดียวเลยก็คือการเล่นเกมสวนกลับ ซึ่งเราก็ทำหน้าที่กันได้ดีครับ เราเล่นกันได้ดีช่วยกันเล่นเกมรับและทำประตูได้ การเริ่มต้นแคมเปญใหม่ในฐานะทีมที่เข้ามาป้องกันแชมป์ได้เพิ่มแรงกดดันและเพิ่มแรงจูงใจให้แก่บรรดาทีมคู่แข่งที่จ้องจะล้มทีมแชมป์ยุโรป เซนิตบุกมาเยือนลอนดอนตะวันตกด้วยแผนการเล่นที่เน้นตั้งรับ แล้วอาศัยจังหวะสวนกลับ ซึ่งแม้จะได้ผลแต่เกมรับของสิงห์บลูช่วยกันป้องกันเอาไว้ได้ ซึ่งทีมมีความมุ่งมั่นที่จะต่อยอดความสำเร็จจากการคว้าแชมป์ที่ปอร์โตเมื่อเดือนพฤษภาคม แน่นอนเมื่อปีที่แล้วพวกเราได้แชมป์แชมเปี้ยนลีก แต่ตอนนี้เราต้องเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งจากศูนย์ เขาว่าต่อ เรารู้ดีถึงความคาดหวัง ดังนั้นเราต้องเตรียมใจให้พร้อมสำหรับทุกๆนัด พวกเราชัดเจนกับตัวเอง ดังนั้นเรื่องจิตใจก็ไม่ควรมีอะไรมาทำให้ไขว้เขวได้ สุดท้ายเขาได้กล่าวชื่นชมลูกากู ซึ่งเป็นคนสร้างความแตกต่างให้กับทีมได้อีกครั้ง โดยประตูที่ 4 จากการลงสนามนัดที่ 4 ตั้งแต่ย้ายมาเล่นเป็นรอบที่ 2 ขณะที่รือดิเกอร์ระบุว่าเขาพยายามเต็มที่ในการทำประตูด้วยตัวเองจากจังหวะลากตะลุยขึ้นมาซัด แต่เป็นหัวหอกหมายเลข 9 ที่ใส่สกอร์ให้กับทีม ซึ่งตอนนี้มีความเชื่อมั่นแรงกล้าภายในห้องแต่งตัว ว่าหากสร้างโอกาสที่ดีได้ประตูและชัยชนะก็จะตามมาแน่นอน เขาเป็นกองหน้าที่เหนือชั้นมากๆ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องเยี่ยมที่มีเขาอยู่ด้วย โทนี่เสริม เขามีบุคลิกที่โดดเด่น แต่สำหรับพวกเราสิ่งที่สำคัญกว่าก็คือทีม ไม่ใช่นักเตะเพียงคนเดียว ฤดูกาลที่แล้วเราก็มีโอกาสกันมากมาย แต่เราไม่สามารถจบสกอร์ได้ดีนัก แต่การมีเขาแล้วก็มีติโมแวร์เนอร์ โดยคุณภาพของนักเตะมันถือเป็นเรื่องที่ดีมากๆ แน่นอนว่าเขาสำคัญกับพวกเราในการทำประตู และแน่นอนว่าการมียอดนักเตะแบบเขาอยู่ด้วย ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆ แต่เหตุผลที่เราได้แชมป์แชมเปี้ยนลีกเมื่อปีที่แล้วนั้น เป็นเพราะเราเล่นกันเป็นทีม ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬา รับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ สามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ